คู่กันอีกแล้วค่ะ
คร
ยังไงัคะ
บ
ติดต่อมาเยอะไหมงานคู่อะไรอย่างงี้
งานคู่ก็มีเรื่อยๆเนาะ
มาเรื่อยๆค่ะ
ครับมีทั้งงานการกุศล มีทั้งงานจ้างอย่างเงี้ยฮะ
อย่างแยกเดี่ยวมีบ้างไหมให้ได้
เดี๋ยวก็มี แต่ส่วนมากของผมจะเป็นต่างจังหวัดครับ เป็นพวกงานกางเกงยีน เป็นพวกอะไรที่เรามี connection อยู่แล้ว
อืม
ครับผม
คู่ขนาดนี้ตอบแต่ตอบตอบรับกระแสคู่จิ้น
แต่คู่จิ้น
อืม ยังไงบ้างคะ เยอะขึ้นไหมแฟนคลับ
เยอะขึ้นนะ เราถ้าเกิดดูจากจากอ่า
ก็
follow ไอ จี
เออ
บ้านนะฮะ ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
มีแพ็กเกจรับงานคู่ไหมคะถ้างานคู่เยอะขนาดนี้
ถ้ามีก็ดีเนาะ
แต่ก็มีนะเห็นมี
<chuckles>
มีรับ
ผู้จัดการบอกว่าแบบถ้าเกิดมีงานคู่แบบ
เออๆๆ ก็รับเลย
รับเลยแล้วก็คุยกันง่ายครับ
แต่ช่วงนี้เห็นจะถี่กว่าปกติ
นะ
ช่วงนี้เห็นจะรับถี่กว่าปกติ
แต่ช่วงนี้อีเวนต์น้อยนะ
ช่วงนี้ ใช่ช่วงนี้ก็ก็เรื่อยๆนะ เพราะว่าผมเองก็อ่างดกองสามอาทิตย์ครับ ผมมีตัวเขามาอ่าแสดงละครเวที เราก็ช่วงนี้แหละมารับงานเลย
อืม
อืม ก็เต็มที่เลยถ้าเกิดมีงานคู่งานคู่มา
อย่างวันนี้มาอย่างวันนี้มาก็ร้องเพลงสวีทหวานเวอร์
แอบโชว์หวานแอบ
เออ ส่งสาย
โอ้
จับมือ
ตาหวานนะ
โฮ
ส่งสายตา
อย่างงี้
ที่ที่ส่งสายตาเพราะว่า
ด้วย
ยังไงคะ
ร้องเถอะ ร้องเถอะ อะไร <chuckles>
จริงๆจริงๆอ่ะมันเป็นเพลงคีย์ผู้ชาย
ใช
เราก็ต้อ่ งมองตาว่าเฮ้ยท่อนนี้โอเคไหม ถ้าโอเคพี่ปล่อยเสียงแล้วนะ
อ่า อ่า
อะไรอย่างงี้ครับ
อืม
ไม่ได้ส่งสายตาหวานอะไรบนเวทีเนาะ
ไม่หวาน
ไม่ตาหวานอยู่แล้วเป็นคนตาหวาน
ตาหวานอยู่แล้ว
หวานหวานอยู่แล้วเนี่ยอะไร
หรือว่าชินแล้วหวานอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ตาครับพูดถึงตาอยู่ครับ
ตา อ๋อตานะ
ใช
อ่ืม
อะไรนะพี่หนุ่มพี่หนุ่มว่าอะไร
เจอกันบ่อยขนาดนี้ความหวานกันตลอดไหมครับเจอกันบ่อย
หืม ก็ happy เนาะ
อืม
ทำงานด้วยกันเหมือนวันก่อนก็ไปอัดรายการที่บ้านที่ขอนแก่นด้วยกัน
อืม
ครับก็ happy ดีครับ แม่ก็ happy ไปด้วย
ใช่ แม่ได้เที่ยว
แม่ได้เที่ยวแม่แม่ไปอยู่ด้วยกันก็แบบชวนกันกินอย่างเดียวเลย
เนาะ
ใช่ใช่ทริปที่พาน้องๆอะไรไปเที่ยวด้วยใช่ไหม
ไอจีใช่ไหม
เออ
ใช่ไปเที่ยวสวนสัตว์
อืม
คือบ้านผมอยู่ขอนแก่นอยู่แล้วเราก็ถือโอกาสชวนที่บ้านชวนหลานๆไปเที่ยวด้วยกัน
อืม
อืม
จริง ๆ น้องโบมี
ครอบครัว
ครับ
โอกาสเจอครอบครัวกับทางไมค์บ่อยไหมคะ
ก็เจอบ่อยนะคะก็จะมี
บ่อยกว่าไม่เจอโบ
<chuckles> ใช่ เจอพี่แมน แล้วก็
ครับเป็นพี่ชาย
แม่
ครับ
แค่นี้เนาะไม่ค่อยเจอพี่สาว
ใช่พอดีพี่ชายก็ทำขนมขายอยู่
เออ
เออแล้วน้องโบก็ไม่ช่วยเวลาเขาว่างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ ขนมอร่อยนะคะ
อร่อยมาก
เออ พาไปบ้านแล้วด้วย ยังไงคะ
ใช่ค่ะพาไปบ้านมาแล้ว
ก็ไปถ่ายรายการถือ
อืม
ไปถ่ายรายการ
โอกาสไง ถือโอกาส
เออไม่ได้ไปเปิดตัวอะไรใช่ไหม?
<chuckles> พูดเสีย
ไม่ได้เปิดตัว
ไม่ได้เปิดตัวค่ะ
แต่คุณแม่ว่าไงล่ะตอนไหนๆก็เห็นแล้ว
ครับ
ใช่คุณแม่ว่าไงบ้าง
คุณแม่ว่ายังไงล่ะ
คุณแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
แม่เห็นตั้งนานแล้ว
เห็นตั้งนานแล้วตั้งแต่ถ่ายละคร
เออ
ตั้งแต่ในกอง
ยายกัลยาแล้วครับ
อ๋อ
อ่าน่ารัก
เป็นการกระชับความสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าพาไปถึงบ้านที่ขอนแก่นเลย
น้องโบเป็นเด็กน่ารัก จริง ๆ ก็สนิทกันอยู่แล้วเนอะ
อืม
ไปก็ชิวๆ ก็ไปเที่ยวไปเจอหลานก็เคยเจออยู่แล้ว เพราะว่าเราก็ไปงานที่ขอนแก่นสองสามครั้งแล้ว
อืม อืม
หลานก็เคยมาเจอนี่หลานร้องหาใหญ่เลยพี่โบพี่โบ
ใช่มากรุงเทพ
อืม
เดี๋ยวนี้หลานเล่นหัวแล้วค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้
เออ <laughs>
ๆคุณแม่มีเชียร์บ้างไหมครับคุณแม่มีเชียร์
กระชาก ครับ
เชียร์บ้างไหม
คือ
ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยอ่ะ เราก็อยู่กันก็มีความสุข happy อยู่แล้วอ่ะ
อืม อย่างไมค์เคยบอกว่าโบเป็นส่วนหนึ่งของใน
อืม
อืม
ครอบครัวที่
ทำไมต้องถามแต่
เป็นคนพิเศษ
อะไรคะ
ไมค์เนี่ย
เออ
เออ ก็เป็นครอบครัวเดียวกัน
อ่า
ครับคืออยู่ด้วยกันไม่หมายถึงว่าความรู้สึกเหมือนกับเราไว้ไว้ใจกันเหมือนกับเวลาเล่นละครอะไรเงี้ยแม่ก็ไม่ได้หวงเวลาอยู่กับพี่ไมค์คือไว้ใจพี่ไมค์อยู่แล้ว
อืมน้องโบอะ
โบล่ะคะพี่ไม้เป็นคนพิเศษเหมือนที่พี่เขาพูดหรือเปล่า
เป็นคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเลยไหม
ตัวเหมือน เราคิดยังไง
ก็ในความรู้สึกก็ถือว่าเป็นคนในครอบครัวนะคะ เพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอด
อืม
แล้วก็เจอกันก็บ่อย
บ่อยมาก
บ่อยมาก แล้วก็คือมีงานอีเวนต์ก็คือจะอยู่ด้วยกันแล้วคอยดูแลตลอด
อืมเมื่อไหร่จะพร้อมใช้คำเรียกว่าแฟนได้แล้วอ่ะ
พัฒนามากกว่านี้
โอ้ยอีกนานเลย
เออทำไมนานอ่ะ
ฟอฟอฟันนี่อยู่กอไก่อยู่เลยนี
อืม กอไก่คืออะไรอ่ะ
่ กุ๊ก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 
อ๋อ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 
อืม
คืออะไร
รู้เรื่องสองคนรู้เรื่องสองคน
คืออะไรคุยกันสองคนคืออะไร
เหมือนเราปากแข็งกันหรือเปล่าเพราะกลัวกระแส
เออ
อืม
คู่จิ้นตกหรือยังไง
อ๋อ
ไม่หรอกจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นแฟนกันยิ่งดีกระแส
อ่ะคน
อืม
คู่จิ้น
อืม
<laughs> คือเขาอยากให้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่
เออแสดง
เออ
แต่ว่าเราเราไม่อยากไปแบบโกหกเขาไงเรา
อ่า
ก็ไปเรื่อยๆดีกว่าครับผม
ตอนนี้ใช้คำว่าแฟนแล้วสิถ้าอย่างนั้น
ไม่ไม่ใช่คำว่าแฟนครับ
เออ
อืม
เรียกว่าแบบเป็นเป็นอะไรอ่ะเป็นพี่น้องที่เป็นคนที่ที่เป็นห่วงกันอ่ะ
เป็นฟี่ฟ้องเนี่ยเหรอ
เออ
เป็นคนที่แบบเป็นห่วงกันเนาะ
อืม
ไม้ยังติดอยู่ตรงอะไรอะครับถึงเออ
จริงๆผู้ใหญ่
ทำไมถามแต่ไมค์อะเนี่ยฮะ
เอาเอาโบนะโบ
เออ เอาทำไม
อ่า
ถ้าเกิดว่าพี่ไมค์เขาจะใช้คำว่าแฟนโบโอเคไหม
เกี่ยวกับผู้ใหญ่แบบว่าไม่ให้เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยไหม
ฮะพี่ไมค์คะทำไมถึงโยนกันขนาดนี้คะพี่ไมค์คะ
นี่ก็ยังเด็กอยู่อ่า
ไม่คือตัวหนูเองยังเด็กแล้วก็ก็คือหนูว่าไปเรื่อยๆดีกว่ามีความสุขกว่าแล้วเป็นอย่างนี้แล้วมันก็
ครับ
happy กว่าที่จะแบบไปกำหนดอะไรเงี้ย
จริงๆสถานะนี้ดีกว่านะ
เออ
ถ้าเกิด
อืม
ไม่ต้องมีความหึงหวงหรือว่าอะไรแล้วก็ทำงานด้วยกันเวลาเราอยู่ห่างกันแล้วก็อย่างมากก็แค่คิดถึงแล้วก็ไลน์หากันปกติไม่ได้ไปหึงไปหวงกันอย่างนี้ดีกว่าครับอืม
จริงๆผู้ใหญ่มีแบบ
ขำอะไรขำอะไรกัน
เออเออ
ว่า มีห้ามมีอะไรยังไงบ้างไหม
ขำตัวเอง
เออ
คะ
ไม่มีจริงๆไม่มีเลยนะ
อืม
มีฝากฝังมีอะไรกันบ้างไหม
ฮะ
ผู้ใหญ่จริงๆผู้ใหญ่เขาแค่เตือนว่า
ฮะ
อืม
เออถ้าว่าเออตั้งแต่แรกแล้ว
ครับผม
ว่าถ้าเกิดคบกันต้องคบกันจริงๆนะต้องใจเย็นๆไม่ใช่ว่าถ่ายละครด้วยกันแล้วปิ๊งปัง
ใช
คือให้มันไปเป็นตามธรรมชาติใช้เวลาดีกว่านี่คือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เลยนะของช่องนะเขาก็แนะนำมาครับ
่
หรือว่าพอกลัวว่าเปิดปุ๊บแล้วมันจะไม่ลุ้นมันจะไม่จิ้นก็เลยยังไม่กล้าเปิดไม่
อืมไม่ใช่เนาะ
เออ
ยังหรอก
หนูว่า
ยังไม่ถึงเวลาด้วยแล้วก็อะไรหลายอย่างยังยัง
อืม
หรือว่าที่ที่ช่องทางช่องยังห้ามอยู่
เด็กอยู่
ไม่นะช่องก็ไม่ห้ามก็ก็มีหลายคนที่เป็นแฟนก็มีเยอะ
เออ
อืม
แต่มันอยู่ที่หนูว่าอยู่ที่เวลาแล้วก็เขาเรียกอะไรอะความความเหมาะความสมเหมาะสมอะไรเงี้ยกับเราสองคนอย่างเงี้ย
ความเหมาะสม
โบคิดว่าเมื่อไหร่ถึงจะพร้อมที่จะใช้คำว่าแฟนกับ
ค่ะ
นี่ก็จี้จี้เนาะ
กับไมค์
โอ้ยเมื่อไหร่จะพร้อม
ประมาณไม่กี่ปีครับประมาณไม่กี่ปี
มันกำหนดไม่ได้หรอกเรื่องพวกเนี้ยแหมแหมแหม
อ่า
เออ
เอ้
ตอนนี้พี่ไมค์ก็เป็นพี่ชายคนสนิทที่สุดของโบเนาะ
ย ก็เป็นคนที่สนิทที่สุดในตอนนี้ที่เป็นเพศตรงข้าม
อืม
เอ
เนาะ
ปรึกษาพี่ไมค์ได้ทุกเรื่องเลยไหมคะสำหรับอะไร
ออืม
อะไรคือท่านี้คะ
อืม
เออ
ก็รู้ๆว่าถ้าทำอย่างนี้ก็คืออะไรแล้วแหละเนาะ
ปรึกษา อืมเวอร์
<laughs>
ไอ้ก็ถามปรึกษาทุกเรื่อง
ก็ปรึกษาปรึกษาค่ะบางครั้งถ้าเครียดอย่างเงี้ยมาคุยกับพี่ไมค์ก็หายเครียดเพราะพี่ไมค์เขาจะมีเป็นแบบมุกอะไรแปลก
เอออย่างเช่นแบบเออเขาเรียนโนราไงเขาเรียนรำเขาเครียดเขาก็โทรหาแต่ว่าเครียดจังเลยนี่เรียนตั้งแต่เช้าถึงเย็นแล้วนะแบบต้องมาเริ่มใหม่ต้องมาดัดตัว
เออ อืม
คือเรียนหนักมากอะผมร้องร้องไห้อะเราก็บอกว่าเนี่ยเก่งแล้วนะ
ซึ่งไม่เคยเรียนอะไรเงี้ย
อืม
คือบางคนเขาเรียนมาตั้งแต่เด็กจนโตอะแล้วเขาไปโชว์ที่น้องไปโชว์มา คือมันก็ดูไม่ต่างกันมากครับทั้งที่น้องเพิ่งเรียนได้สองเดือนเองนี่ก็สุดยอดแล้ว คือเสียวมากไอ้ท่าที่แบบหงายหลังอะ
เอาหัวตำพื้นอย่างเงี้ย
เออกลัวว่าจะจะหงายไปเลยอะ
ละครเรื่องนี้เราคู่กันอีกแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คู่ค่ะคู่กัน
เออเป็นไงฮะต้องเตรียมตัวความพร้อมขนาด
ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นแบบปรับ character กันนะเนาะ
อืม
character เพราะว่ามันเป็นละครย้อนยุคด้วย เป็นยุคสองสี่อะไรเลยอ่ะ
อืม
โอ้ มีแบบดอกมงดอกไม้ต่างหูใหญ่ๆอะไรเงี้ย
อืมคือผมนี่เป็นทรงแบบเรียกว่าอะไรทรงเปียกอะเวทอ่า
เจลปาด เวทลุก
ทีนี้มันเป็นวัฒนธรรมพื้นของทางภาคใต้เขาแล้วเราไม่ใช่คนใต้นี่เราพอจะไหวไหม
เป็นลักษณะการพูด
ยากไหม
ก็
ยากไหม
ก็คือเราก็ต้อง คือหนูไปได้มีโอกาสไปรำที่พัทลุงค่ะ
อืม
เป็นงานถวายพระพรสมเด็จพระเทพครบ
อืม
หกสิบ ปี ก็มีโนราทั้งหมด หกสิบ โรง ก็คือหนูก็มีโอกาสได้ไปรำในนั้นด้วย
ใช่
ก็แบบไปเขาเรียกว่าอะไรอะ ทดสอบฝีมือเนาะ
อืม
อืม
นี่สองเดือนแล้วก็ไปโชว์เลย
อ่า อ่า
งานระดับจังหวัดเลยสุดยอดมาก
ใช่
ส่วนของไม้ละเรื่องภาษาภาษาอะไรก็ต้องมีภาษาต้องภาษาใต้พูดไหมในบท
เออมันต้องพูดแบบเป็น
พี่ไม้ไม่ต้องพูดเด็ก
ผมไม่ต้อง
ทองแดงต้องอะไรไหม
นอก
ผมอะเป็นเด็กนักเรียนนอก
อ่า
เป็นคนกรุงเทพ
เออ
อ่ามีแค่แบบความทะเลนกวนๆก็พอแล้วความเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยคือในเรื่อง
เรื่องนี้พี่ไม้เจ้าชู้มาก ก็ไม่ได้เจ้าชู้หรอกเนาะ
ใช่ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่าเจ้าชู้เนี่ย
โอ
เอ้อ
ย
แล้วโบล่ะ
โอ้ ย
โบโบต้องไปแบบพูดเป็นภาษาใต้ต้องอะไรอย่างนี้ไหม
อาจจะมีค่ะ ตอนที่เป็นรำไปด้วยร้องไปด้วยอย่างเงี้ย
ลำ
ต้องมีพูดบ้างใช่
เขามีเพลงของเขาลำสิบสามท่าใช่ไหม
อืม
เออ
สิบสอง
เออสิบสองเพิ่มให้
เขาบอกโนรามันมีครูเรากลัวไหม
มีอยู่แล้วค่ะ
อืมเรากลัวไหม
ก็เราไม่กลัวแต่ว่าเราเชื่อว่ามีครู เพราะว่าการรำทุกครั้งอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าครูมา
<laughs> มัน <laughs> มันยิ่งทำให้เราแบบรู้สึก
คือรู้สึกเขาเรียกว่ารู้สึก
อินอ่ะ
อินไปกับการรำแต่ละครั้งอย่างเงี้ย
อ่า อ่าโบครับขออนุญาตย้อนไปเรื่องวันเกิดนิดนึงเนาะที่ผ่านมาเป็นยังไงไหมเมยมีทรงพง
ค่ะ ค่ะ
อ่ามีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไร ดอกกุหลาบใหญ่โตค่ะ
ดอกกุหลาบ
ใช่ใช่ใช่ไหมใช่ดอกกุหลาบชอบ
ใช่
ใช
ก็ก็
เอ็น
่
เท่าดอกปกติก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
ก็ดอกแคข้างสี สีชมพู
เออ
เป็นดอกกุหลาบสีชมพู
ใช
อืม
แต่ว่ามันพิ่เศษตรงที่แบบมีแท็กตรง
แล้ว เออ
เอ่อแท็กแท็กไปชื่อไมค์เออหัวใจ
ฮะ
อ๋
ชมพูอ่อนอะไรเนี่ย
อ ถ้าแท็กอะแท็กปกติอะค่ะ
อืม
แท็กจนจนคนเขาจำชื่อกันผิดแล้ว
อ่า
เห็นบอกมีเก้าสิบเก้าดอกมันมีความหมายยังไงบ้าง
จริงๆผมไม่ได้นับนะ
อืม
ผมสั่งไปแค่สิบเก้าดอก <coughs> ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่า
ตอนสั่ง
ก็ลองนับกันดูไม่รู้ถึงหรือเปล่า
แต่เราสั่งเก้าสิบเก้าดอกใช่ไหมไหม
ไม่มีความหมายคือถ้าเกิดมันจะเป็นช่อที่พอดีแล้วก็สวยแค่นั้นฮะ
อืมเห็นของ
เลขสวย
มีให้อะไรนะกล่องเป็นแหวนหรือเป็นเครื่องประดับอะไรป่ะคะเป็นให้ของขวัญเป็นอะไรล่ะเออ
อ๋อ เป็นไรเอ่ย
พี่ไม้ให้อะไรไปพี่ไม้ทำไมทำไมต้อง
<laughs> สะกิดอะไร <laughs>
อาจจะ
โบพี่ไมค์ให้อะไรไป
ใครจะตอบให้อะไร
จริงๆจริงๆอ่ะเป็น ตุ้มหู
เป็นตุ้มหู
ที่ที่ใส่อยู่นี่แหละ
นี
อ่ะคู่นี้ด้วยคู่นี้ด้วย
่
อ่าคือ ตุ้มหูเนี่ยก็
โอ้ย
อะไร
เขิน
เออเนาะ
ไปต่างหูคู่ไหมเนี่ย
ต่างหูคู่หรือเปล่าคะ
เพราะว่าทำไมโทน
ไม่ไม่
มือเหมือน
ไม่ไม่ของพี่ไม้อะเพชรใหญ่กว่าแต่ให้หนูเพชรเล็กกว่า
แต่งคู่อันเดียวกัน
ก็เหมือนกัน
แต่สั่งทำพร้อมกัน
อืมประมาณนั้น
อันนี้ทำก่อน
แบบแบบเดียวแบบเดียวกันแบบเดียวกัน
ฮะ
มันเหมือนกันเลยนะ
เออแบบเดียวกันเลย
ผมผม
เออ
นะไมค์
คล้ายๆกันที่ไม่เหมือน
แต่สั่งทำพร้อมกันใช่ไหม
เออ
ฮะ
สั่งทำพร้อมกัน
คือคือสั่งมารับของพร้อมกัน
อืม
อ่าไม่รู้ทำพร้อมกันหรือเปล่า
จี
<laughs>
ไม่คือ ซื้อไว้ให้แบบใส่ ชีวิตประจำวัน
จ้ะ
เออคือถ้าเกิดเป็นตุ้มหูออกงานคงคงซื้อให้ไม่ได้หรอกอ่
อืม
มันใส่ได้ไม่บ่อย
า ใส่บ่อย
อ่าโบชอบไหมแบบนี้
อันนี้ก็แล้วแต่จะนึกถึงหรือเปล่าอ่า
อย่างวันนี้ก็ใส่กันมาด้วย
ใส่มา
เออ
คิดอะไรกันอยู่
ก็มันแมทกับชุดด
ไม่ใช่นึกีนึกอะไรถึงนะ
ไม่หรอกจริงๆวันนี้เป็นงานแฟชั่นเป็นงานง่ายๆถ้าเกิดใส่ตุ้มหูใหญ่ๆอะไรมันก็คงไม่เข้านะ
เออ นัด
อืม
ก็คงต้องเป็นอันเนี้ย
อ๋อก็น่ารักน่ารัก
ก็แบบมาเรียบๆสบาย
ครับผม
เราขอบคุณเขาไปไงบ้างเขาซื้อมาให้
ๆ ก็คือตอนแรกก็เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ไม่เคยคิดว่าพี่เขาจะซื้อให้อะค่ะ
อืม
อืม
เออเขาซื้อให้ก็ดีใจ
ดีใจไหม
ดีใจมาก เพราะว่า คือมันมีทั้งตกใจแล้วก็งงแล้วก็ เซอร์ไพรส์หลายอย่างอืม
อืม ปลื้มไหม
ปลื้มค่ะปลื้มแหมสวยขนาดนี้
ทำให้ขนาดนี้
โอ้โห
ไม่ใช่ค่ะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อยู่วันเซอร์ไพรส์นี่ผ่มแบบเอาดอกไม้ใส่ถุงกระสอบอะ
เซอร์ไพรส์ใช ถุงกระสอบแล้วคราวนี้พนักงานในร้านเขาบอกว่าเออเอาถุงไว้ฝากไว้ไหมคะ
คือมันมันไม่เหมาะกับร้านเขา
เออ
เอออันนี้ก็งงว่าถือกระสอบมาเหมือนกระสอบแบบเหมือนคนกลับต่างจังหวัด
เออ
ขึ้นรถทัวร์อะไรเงี้ย
กระสอบปุ๋ยเลยไหม
เออเราก็นัดนัดทานข้าวกับ
เออประมาณนั้นอะเนาะ
อืม
ผู้จัดการเขาแล้วก็มีคุณแม่มีอะไรเงี้ยไงผมก็ถือกระสอบเข้าไป
อืม
อยากให้รู้ว่าข้างในมีอะไรแต่ระหว่างทางนี่แบบ
ทุกคนมองนะคะ
เออ พี่ครับประมาณนั้นเราแต่งตัวก็ดีถือเข้ามาทำไม
จ้ะ จ้ะ
ฝากฝากกระสอบไปได้นะครับอะไรเงี้ยไม่เป็นไรครับของสำคัญเราก็ถือเข้าไปอ่า
อืม
เซอร์ไพรส์
ไหมมีน้ำตาน้ำตาแตกไหมคะ
น่าน่าจะดีใจ
น้ำตาแตกเหรอคะ
มีไหม
โอ้ควัน
ซึ้งไหมซึ้ง
ไม่มีไม่มีไม่มีหรอกแหม
ไม่ขนาดนั้น
ทำให้คะแนนของพี่ไมค์ขึ้นมาไหมครับโบ
ไม่มีคะแนนให้พี่ไมค์